สวัสดีครับชูเจริญ
ครับ สวัสดีครับผม
มีรายการนัดใหญ่นัดสำคัญวันเกิดเสี่ยโบ๊ท9 ตุลาคมนี้เจอกับคู่ปรับเก่า1ล้านเล็กจิตรเมืองนนท์เป็นไงครับความพร้อมตอนนี้
ก็ พร้อมเต็มร้อยแล้วครับ ซ้อมมาก็ 100%แล้วครับ ตอนนี้ก็ลดน้ำหนักอย่างเดียวครับ
การชกกับ1ล้านเล็กครั้งนี้ครับกับครั้งก่อนหน้านี้ที่นครศรีธรรมราชมีความแตกต่างกันไหมครับสำหรับตัวเรา
ก็คิดว่ามีเยอะอยู่นะครับ
ตรงไหนบ้างครับที่มองว่าแตกต่าง
ก็ หลักๆเลยก็คือการเตรียมตัวครับ ได้เตรียมตัวเต็ม
ครับ
100% ครับ
แต่ว่าดูร่างกายรัดแน่นขึ้นเยอะกว่าเดิมเลย
ก็มีเวลาเตรียมตัว
ครับ
ครับ
เกมการชกไฟแรกเราคิดว่าวันนั้นมันเรายังบกพร่องตรงไหนที่ทำให้เราต้องแพ้เขา
ก็ หลวมๆนิดนึงครับ ก็โดนหมัดน้องเขาก็เสียอาการแล้วก็ราคาก็
ครับ
ทั้งต่อยภูธรด้วยครับ
ไปเลย แล้วครั้งนี้แหละครับเราเตรียมตัวไงบ้างครับนอกจากการเตรียมตัวที่ดีแล้วมีอะไรอีกครับที่เราจะเตรียมไปสู้กับคู่ปรับเก่า
ก็ เน้นๆชกในเกมของตัวเองให้มากครับ
ชกในเกม ครับก็แสดงว่าเรามีแผนอยู่แล้วพยายามจะดึงให้หนึ่งล้านเล็กมาชกในเกมของเรา
เพราะ ครับ ครับ
แม้ว่าหนึ่งล้านเล็กจะเพิ่งแพ้ตะวันฉายมาแต่ว่าฟอร์มการชกของเขาหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมากอาวุธหลากหลายตัวนี้เรากังวลอะไรไหมครับ
ครับผม ก็ เตรียมรับหมัดศอกครับที่กังวลนะครับ ครับน้องเขาก็หนักแรงครับ
ครับ ล่าสุดเราโชว์ฟอร์มสวยเลยชนะธนันชัย
ครับ
ศิษย์สองพี่น้อง
ครับผม
ความมั่นอกมั่นใจเป็นไงบ้างครับหลังจากชนะมาแล้ว
ก็กลับมาเต็มร้อยแล้วครับ คิดว่า ร่างกายน่าจะ พร้อมที่สุดแล้วล่ะครับ
ไฟล่าสุดของเราเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้สวยแฟนมวยชื่นชมกันเยอะเลย
ครับ
คิดว่าการเข้ามาของพี่วีรพลสหพรหมที่เข้ามาดูแลการฟิตซ้อมเนี่ยเราคิดว่ามันมีผล
ก็ มีผลอยู่นะครับ ก็มีผล กับน้องๆทุกคนนะครับ ที่เห็นได้ชัด
เรื่องถึงตัวเราด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับไฟนี้ถือว่าเป็นภาค2แล้วก็เป็นนัดสำคัญด้วยรายการใหญ่
ครับ ครับผม ครับก็ ฝากแฟนมวยทุกๆท่านนะครับ ช่วยเชียร์ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับ 9 ตุลาคมนี้เจอกับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ก็หวังว่าจะ ล้างแค้นตีเสมอได้ครับ
ครับอีกนิดนึงพูดถึงเสี่ยโบ๊ทหน่อยที่ให้โอกาสเราได้ชกนัดวันเกิดของโบ๊ทและชกเป็นคู่เอกด้วย
ขอบคุณครับ ครับก็ขอบพระคุณ ไปทางต้นสังกัดด้วยครับ เพชรยินดีเสี่ยเนาแล้วก็เสี่ยโบ๊ทที่ให้โอกาสค่ายมวยดาบรันสารคามได้ชกเป็น คู่นำรายการ นัด birthday ครั้งยิ่งใหญ่ครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอให้โชคดีครับน้องขอบคุณมากๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่พล
ครับสวัสดีครับ
ครับถามถึงชูเจริญดาบรันสารคามครับมีคิวชกกับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์
ครับ
ความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหตอนนี้100%หรือไม่ก็น่าจะเกินร้อยแล้วเด็ก เด็กรู้เด็กมีวินัยครับ
ครับ
พอเรามาเพิ่มเติมอะไรเด็กขยันแล้วร่างกายดีดีมากครับไฟต์นี้
ก่อนหน้านี้ที่เขาชกกับหนึ่งล้านเล็กแล้วเขาแพ้มาตอนนั้นพี่พลยังไม่ได้มาดูแล
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟต์นี้เนี่ยได้ดูแลแล้วมีการแก้เกมมีการวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็ดูเทปแล้วนะครับดูการต่อยเขาครั้งที่แล้วเนี่ย เขาสเปซสปามากไป แล้วก็ถามเขาเหมือนกันว่า วันนั้นแพ้เพราะอะไรเรารู้
ครับ
ผลแล้วล่ะ รู้คำตอบแล้วเขาบอกว่า ผมลนครับผมมั่วนั่นแหละเที่ยวนี้ต่อยต้องต่อยอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นิ่งๆแม่นๆคมๆเร็วๆไม่ต้องมั่ว ถ้าเราไม่มั่วเดียวโอกาสชนะสูงครับ
คิดว่าถ้าไม่มั่วนี่ชนะโอกาสชนะสูงเลย
ใช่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 ครับ
หนึ่งล้านเล็กเป็นมวยประเภทหนักแรงแล้วก็รูปร่างดีด้วยช่วงหลังพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะเลยพี่พลได้มีกังวลอะไรไหมครับกับการชกของชูเจริญ
ครับครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเด็กเด็กมันขยันอยู่แล้วเด็กขยันรักษาร่างกายดูแลร่างกายดีมากเราก็แค่วางแผนการชกให้ดีอ่ะ โอกาสผ่านสูงครับสูง
ครับก็แสดงว่ามีความมั่นใจพอสมควรเลยว่า
มั่นใจเรามั่นใจเด็กก็มั่นใจเหมือนกัน
ครับพี่พลมีวิธีไงครับทำให้นักมวยที่ดูแลอยู่เนี่ยพัฒนาฝีมือขึ้นมาจากมวยไม่เคยเตะซ้ายหน้า
อืม
กับการเป็นเตะมีหมัดมีศอกที่มันครบเครื่องหลากหลายแบบนี้
คือ มันก็ใช้จิตวิทยาคุยนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย ต้องนี้ต้องนี้เราบอกว่าเฮ้ย มวยเขาต่อยมวยไทยเนี่ยมันมีหมัดเท้าเข่าศอกครบเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเราต่อยหมัดไม่ได้ห้ามเราต่อยศอกไอ้ฟันศอก เราจะเตะเดียวทำไมเรามีอาวุธทุกอย่างครบอ่ะออกไปที่ออกไปเถอะถูกผิดถูกไม่เป็นไรขอให้ออก มวยถ้าออกอาวุธเยอะเนี่ยมันจะได้เปรียบ
ครับ
แค่คุยเขาง่ายๆก็เด็กที่เขาเก่งอยู่แล้วไงครับเขาบอกปุ๊บเนี่ยความเขาคิดได้ อย่างเพชรนิรันดร์ออกไม่เคยต่อยหมัดฟันศอกขนาดนั้นเตะขาไม่เคยแต่มาที่นี้คือเขารักจำอ่ะพอได้สองคนนี้เขาก็มองมองแล้วเขาก็ขึ้นไปก็ ตอนขึ้นไปต่อยก็บอกเขาเหมือนกันว่า1-2เนี่ยพยายามเล่นเล่นล่างเยอะหน่อยนึงเก็บให้เขาเจ็บก่อนถ้าเขาเจ็บเนี่ยเราจะต่อยสบาย ก็เขาก็กลับทำได้คือพอทำได้เขาก็มีแรงใจเขาก็ทำพอทำไปปุ๊บเขาล็อกเลยพอเจ็บปุ๊บ3 4 5นี่เขาเร่งไม่ขึ้นละ
ครับ ครับสุดท้ายพี่พลพูดอะไรกับแฟนมวยให้มั่นใจหน่อยว่าวันที่ 9 ตุลาคมนี้วันเกิดเสี่ยโบ๊ท
ครับ
จะเชียร์แล้วก็ลุ้นค่ายมวยรังสคามนะอย่างสบายใจ
ครับก็ฝากแฟนมวยด้วยนะครับช่วยติดตามค่ายดาบรันสารคามนะครับ
นิดนึงครับ
เด็กๆทุกคนขยัน ซ้อมแล้วว่าสอนอะไรทำได้ ผมว่าไฟล์นี้ฟ้าประธานกับชูเจริญเนี่ย ได้ลุ้นครับมีสิทธิ์ชนะแล้วก็ ลุ้นขึ้นนะครับผมมั่นใจแต่จะบอกว่าแพ้ชนะไปเรื่องนึงแต่ผมว่าต่อยไฟล์เนี้ย ผมว่ามีอะไรดีๆให้ดูเยอะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ